คุณเคยจินตนาการไหมครับว่ามหาสมุทรที่กว้างใหญ่อาจจะซ่อนความลับบางอย่างที่มนุษย์อาจยังไม่เข้าใจ และถ้าผมบอกคุณว่ามันมีเสียงปริศนาเกิดขึ้นใต้ทะเลลึก เสียงที่ดังซะจนได้ยินจากระยะไกลหลายพันกิโลเมตร คุณจะเชื่อไหมครับ ในวันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับเสียงที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต้องตั้งคำถาม มันคืออะไร มันมาจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรือสิ่งมีชีวิตกันแน่ The Bloop เสียงปริศนาใต้ทะเลลึก สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BRAVERY Podcast เช่นเคยกันอีกแล้วนะครับ รายการที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความลึกลับ และตำนานที่ยังหาคำตอบไม่ได้ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ทักษะนุชกลางนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องราวที่น่าพิศวงอีกเช่นเคย ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เคยสงสัยไหมครับว่า ทะเลที่ดูเงียบนิ่งสงบเนี่ย อาจจะซ่อนบางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน เรื่องราวที่ผมเลือกมาวันนี้นะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะต้องเคยดูหนังหรือซีรีส์ก็ตามนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับทะเล ถ้าให้ผมนึกออกก็คงจะเป็นหนังเรื่องจอที่มีฉลามคอยไล่ล่า หรืออาจจะเป็นหนังประเภทอื่นที่มีสิ่งมีชีวิตลึกลับใต้น้ำ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ยอมรับตรงๆเลยว่าแอบรู้สึกกลัวเวลาเห็นน้ำลึกๆ ที่เราเนี่ยไม่สามารถมองเห็นก้นมันได้ กลัวว่าในความมืดนั้นจะมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า และเมื่อผมเนี่ยครับได้รู้จักกับเรื่องราวของ The Bloop เสียงประหลาดจากใต้มหาสมุทร มันก็ได้กระตุ้นต่อมสงสัยของผมขึ้นมาทันทีเลยนะครับ งั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ก่อนนะครับ โลกกำลังเข้าสู่ยุคการพัฒนาเทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ความพยายามในการสำรวจโลกและธรรมชาติเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมหาสมุทรลึกที่เป็นดินแดนลับและยากที่จะเข้าถึงได้ ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่สำคัญมากๆของนักวิทยาศาสตร์กันเลยทีเดียว หนึ่งในโครงการที่โดดเด่นณเวลานั้นนะครับ ก็คือการติดตั้งไมโครโฟนใต้น้ำขนาดใหญ่ของหน่วยงาน เอ็น โอ เอ เอ หรือ โนอา นะครับ มีเป้าหมายเพื่อศึกษาพฤติกรรมและเสียงที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรทั้งหมด เป้าหมายหลักของไมโครโฟนใต้น้ำนะครับ พวกมันมีหน้าที่ในการติดตามปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้นในใต้มหาสมุทรแห่งนี้ เช่นการเคลื่อนไหวของเปลือกโลก การปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำ หรือแม้กระทั่งการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับวาฬ เพื่อนำไปศึกษาและสนับสนุนการอนุรักษ์พวกมันเอาไว้ เสียงทุกชนิดที่บันทึกได้จากใต้ทะเลนะครับถูกนำมาวิเคราะห์เพื่อทำความเข้าใจ และศึกษาธรรมชาติของมหาสมุทรที่ยังเต็มไปด้วยปริศนา แต่แล้วทันใดนั้นครับ เดือนพฤษภาคมของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เกิดสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะฮะเมื่อไมโครโฟนใต้น้ำสามารถจับเสียงปริศนาที่ทรงพลังและชัดเจนได้พร้อมกันหลายตัวเป็นวงกว้าง เสียงนี้ได้รับการบันทึกว่าเป็นเสียงที่ดังที่สุดเท่าที่เคยจับได้มาในใต้ทะเลเลย มันมีลักษณะสั้นๆคล้ายกับเสียง Bloop ไอเสียงนี้นี่ครับ มันดังมากซะจนสามารถได้ยินพร้อมกันจากไมโครโฟนที่กระจัดกระจายอยู่ห่างกันหลายพันกิโลเมตรในมหาสมุทรเลยทีเดียว ผมมีตัวอย่างของเสียง The Bloop ที่บันทึกไว้มาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ หลายๆคนก็คงคิดว่าเสียงนี้นะครับมันคล้ายกับฟองอากาศใต้น้ำหรือเปล่า แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเสียงที่ทุกคนเพิ่งฟังไปนะฮะ มันเป็นเสียงที่ถูกเร่งความเร็วเพื่อง่ายต่อการศึกษานะฮะเพราะเสียงต้นฉบับนั้นน่ะมันทั้งยืดยาวและฟังดูหน่วงมากๆและอย่าลืมนะครับเสียงนี้มันดังไกลมากซะจนสามารถจับได้พร้อมกันจากไมโครโฟนหลายตัวใต้น้ำหลายพันกิโลเมตรถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียงต้นฉบับจริงๆของ The Bloop ให้ทุกคนได้ฟังกันคร่าวๆนะฮะ ตอนที่ผมฟังครั้งแรกเนี่ยบอกตามตรงเลยนะครับว่าในหัวผมคิดไปไกลแล้วนะว่านี่มันเสียงอะไรวะเนี่ย แต่ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเสียง The Bloop เนี่ย เป็นเสียงที่สร้างความสงสัยให้กับผู้คนทั่วโลกรวมถึงนักวิทยาศาสตร์ด้วย สิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ของ โนอา หรือ เอ็น โอ เอ เอ เนี่ยงุนงงมากที่สุดก็คือแหล่งกำเนิดของเสียงอันเนี้ยตำแหน่งพิกัดของมันเนี่ยครับชี้ไปยังที่ที่ลึกมากในมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ซึ่งมันใกล้กับจุดที่เรียกว่า Point Nemo Point Nemo คืออะไรนะครับ Point Nemo คือจุดที่ขึ้นชื่อว่าไกลจากมนุษย์มากที่สุดบนโลกที่นี่ไม่มีเกาะไม่มีฐานทัพไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆที่มนุษย์สร้างขึ้นเลยแถมยังอยู่ไกลเกินกว่าที่เครื่องจักรใต้น้ำหรือเรือเนี่ยจะไปถึงซะอีก สิ่งที่สร้างเสียงนี้จะต้องเป็นสิ่งที่มีขนาดใหญ่มโหฬารมากๆเลยนะครับและยิ่งไปกว่านั้นคือ มันไม่มีหลักฐานหรือคำอธิบายใดๆที่สามารถบ่งบอกได้ชัดเจนเลยนะครับว่าเสียงนี้มาจากอะไร คำถามที่ผุดขึ้นมาในหมู่นักวิทยาศาสตร์นะครับเสียงนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรหรือมันมีที่มาจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เราไม่เคยพบเจอมาก่อนหรือเปล่า และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับถ้ามันเป็นสิ่งมีชีวิต มันจะรูปร่างและลักษณะเป็นอย่างไร เมื่อ The Bloop เนี่ยถูกเผยแผ่ออกไปนะครับมันก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงธรรมดาที่ถูกบันทึกไว้อย่างเดียวนะฮะแต่มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการถกเถียงครั้งใหญ่ ที่ดึงดูดทั้งนักวิทยาศาสตร์นักสมุทรศาสตร์และนักทฤษฎีสมคบคิดจากทั่วโลก สิ่งนี้เปรียบเสมือนการเปิดประตูสู่ความลับใต้ทะเลลึกที่ยังไม่มีใครเคยเปิดเผยมาก่อน ทฤษฎีแรกที่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางนะครับก็คือเสียง The Bloop เนี่ยอาจจะมาจากสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่ไม่เคยมีการค้นพบมาก่อนหรือเปล่า ข้อมูลของเสียงนะครับมันบ่งบอกว่ามีคุณสมบัติที่คล้ายกับเสียงของสิ่งมีชีวิตในทะเลเช่นพวกวาฬหรือปลาที่มีขนาดใหญ่มากๆเป็นพฤติกรรมที่เหมือนกับการสื่อสารกันแต่สิ่งที่ทำให้ทฤษฎีนี้น่าสนใจมากขึ้นไปอีกนะครับหากเสียงนี้มาจากสิ่งมีชีวิตจริงแล้วก็มันก็จะต้องเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่มหึมาใหญ่กว่าวาฬสีน้ำเงินซึ่งเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มนุษย์รู้จักอีกด้วยนะครับ นักสมุทรศาสตร์บางคนยังเสนออีกว่าโลกใต้ทะเลนะครับอาจจะซ่อนสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดและพฤติกรรมที่เราไม่เคยพบเห็นมาก่อน ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามหาสมุทรที่กว้างใหญ่นะครับมนุษย์ของเราเนี่ยสำรวจไปแล้วเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดนะฮะทำให้ความเป็นไปได้ยิ่งดูมีน้ำหนักมากขึ้นเข้าไปอีก ตำนานคาทูลู หนึ่งในทฤษฎีที่ชวนขนลุกที่สุดมาจากนิยายของ เอช พี Lovecraft นะฮะ นักเขียนชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงด้านเรื่องราวสยองขวัญที่ผสมผสานแนวคิดจักรวาลวิทยา เขาเคยบรรยายถึงคาทูลู สิ่งมีชีวิตมหึมาจากนอกโลกที่หลับไหลอยู่ใต้ทะเลลึกในเมืองลึกลับแห่งหนึ่ง แต่ความน่าทึ่งของเรื่องนี้นะฮะ คือพิกัดเสียง The Bloop ที่ถูกบันทึกไว้เนี่ยครับ มันใกล้เคียงกับตำแหน่งที่ถูกเขียนไว้ในนิยายของ เอช พี Lovecraft เลย มันเหมือนกับความบังเอิญที่ไม่สามารถอธิบายได้ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ผู้ที่เชื่อในทฤษฎีนี้เนี่ยครับ เขาเสนอว่าบางที The Bloop อาจจะเป็นเสียงที่เล็ดลอดมาจากสิ่งมีชีวิตโบราณที่หลับไหลอยู่ใต้ทะเลลึกหรือเปล่า การที่เสียงนี้ทรงพลังและดังมากๆนะครับ อาจบ่งบอกได้ว่าบางสิ่งเนี่ยกำลังเคลื่อนไหวหรือฟื้นคืนชีพอยู่หรือเปล่า อีกหนึ่งทฤษฎีที่น่าสนใจนะครับ คือเสียงเนี้ยอาจจะมาจากอารยธรรมใต้ทะเลลึกที่เราไม่รู้จักมาก่อน ความลึกลับของมหาสมุทรที่ทำให้เราเกิดตั้งคำถามว่า เราอาจจะพลาดบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกเราไปหรือเปล่า บางทีอารยธรรมโบราณเนี่ยฮะอาจจะทิ้งร่องรอยของเทคโนโลยี หรือสิ่งก่อสร้างที่สามารถสร้างเสียงนี้ขึ้นมาได้ การที่มนุษย์อย่างเราเนี่ยครับยังไม่สามารถสำรวจมหาสมุทรได้อย่างทั่วถึง มันก็ทำให้ทฤษฎีนี้นะครับเป็นไปได้ในทางใดทางหนึ่ง เราแค่อาจจะยังไม่เคยพบกับสิ่งมีชีวิต หรือระบบนิเวศที่พัฒนาขึ้นในพื้นที่ที่เรายังเข้าไม่ถึงเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามนะครับ นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากนะครับพยายามที่จะอธิบายเชิงธรรมชาติสำหรับเสียงนี้นะฮะ ทฤษฎีที่ได้รับการสนับสนุนมากที่สุดก็คือ The Bloop เนี่ยครับอาจจะเกิดจากการแตกตัวของแผ่นน้ำแข็งใต้ทะเลลึกหรือเปล่า กระบวนการนี้อาจจะเกิดขึ้นเมื่อแผ่นน้ำแข็งภายใต้มหาสมุทรนะครับได้รับแรงดันน้ำมหาศาลจนเกิดการแตกตัว แต่ถึงแม้จะมีคำอธิบายทางธรรมชาติแล้วนะฮะ ข้อเท็จจริงบางอย่างของเสียง The Bloop เนี่ย ก็ยังคงท้าทายการวิเคราะห์คุณสมบัติของเสียง เช่นความถี่และความดังของมัน ดูเหมือนว่ามันจะดังเกินปรากฏการณ์ทั่วไปที่เป็นน้ำแข็งแตกเช่นกันนะฮะ นักวิทยาศาสตร์บางคนก็ยอมรับว่ามันอาจจะมีปัจจัยอื่นที่ยังไม่ได้ค้นพบอีกมากมาย เสียง The Bloop นะครับยังคงเป็นปริศนาที่ดึงดูดความสนใจของนักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจอีกมากเลยนะครับ แม้ว่าคำอธิบายเชิงธรรมชาติจะได้รับการยอมรับในระดับหนึ่งแล้วนะฮะ แต่เสียงนี้นี่ครับมันเป็นสัญญาณลึกลับที่รอการค้นพบใต้ทะเลลึก เสียงนั้นคือเสียงของสิ่งมีชีวิต หรือเป็นเสียงจากธรรมชาติที่เรายังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ หรือในบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ระหว่างความเป็นจริงและจินตนาการของเราเลยก็ได้ ในช่วงหลายปีหลังจากการค้นพบเสียงของ The Bloop นะครับ หน่วยงาน โนอาห์ เนี่ยฮะได้มุ่งเน้นการศึกษาและวิเคราะห์เสียงได้อย่างละเอียดที่สุดเลย พวกเขาได้ตรวจสอบความถี่ ความดัง และรูปแบบของเสียงเพื่อพยายามจะหาคำอธิบายที่เป็นไปได้มากที่สุด สุดท้ายแล้วนะครับ โนอาห์เขาเลยสรุปว่า The Bloop เนี่ยน่าจะเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ โดยเฉพาะการแตกตัวของน้ำแข็งใต้ทะเลลึกมหาสมุทรแปซิฟิกใต้นะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดบริเวณใกล้ชายฝั่งของชิลีนะฮะ เสียงที่เกิดจากน้ำแข็งแตกตัวใต้ทะเลนะครับ เป็นผลมาจากแรงดันมหาศาลที่สะสมอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่ เมื่อน้ำแข็งแตกออกหรือเลื่อนตัวออกจากกันนะฮะ เสียงที่ปล่อยออกมาจะมีพลังงานมหาศาลและสามารถเดินทางได้ไกลในน้ำมากๆเลยนะครับ ซึ่งเสียงเนี้ยมันก็คล้ายกับคลื่นเสียงในธรรมชาติที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศใต้ทะเลลึก คำอธิบายอันเนี้ยก็ได้รับความเห็นตรงกันนะครับว่าเป็นการอธิบายที่สมเหตุสมผลที่สุดของ The Bloop เลย แม้คำอธิบายของโนอาห์จะฟังดูน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะ แต่คำถามที่ยังสำคัญและยังคงค้างคาใจนักวิทยาศาสตร์และผู้คนจากทั่วโลกเนี่ย ทำไมเสียง The Bloop ถึงไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หากปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นจากน้ำแข็งแตกจริงๆแล้วก็ มันควรจะมีเหตุการณ์ที่คล้ายกันเกิดขึ้นในบริเวณอื่นๆของมหาสมุทรอีกสิ เพราะว่ามหาสมุทรแปซิฟิกใต้นะครับ มันไม่ใช่แค่จุดเดียวนะที่มีแผ่นน้ำแข็งยักษ์ใต้ทะเล นักสมุทรศาสตร์บางคนยังให้ข้อสันนิษฐานว่าเสียง The Bloop เนี่ยอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆ เงื่อนไขการทำให้เกิดเสียงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยที่เฉพาะเจาะจง เช่นอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แรงดันของน้ำในระดับลึก และขนาดของแผ่นน้ำแข็งที่เหมาะสม ปัจจัยเหล่านี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันบ่อยครั้งเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยออกมาเป็นเสียง The Bloop ความเงียบหลังจากเสียงของ The Bloop มันอาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากบางสิ่ง บางสิ่งที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ใต้มหาสมุทรลึก ลองจินตนาการดูนะครับ ใต้มหาสมุทรลึกที่ไร้แสงสว่างและเย็นเยือกเนี่ย มีพื้นที่กว้างใหญ่ที่มนุษย์ไม่เคยไปสำรวจมาก่อน มันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่เราไม่รู้จักอาศัยอยู่ในจุดที่เรียกว่า Hadal Zone หรือโซนที่ลึกที่สุด นักวิทยาศาสตร์บางคนคิดว่าเสียงเนี่ยนะครับ มาจากสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์ยังไม่ค้นพบ หรือระบบนิเวศที่ยังไม่ถูกศึกษา บางที The Bloop เนี่ยครับอาจจะเป็นสิ่งที่หลุดลอดออกมาจากสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนผ่านมหาสมุทรในช่วงเวลาหนึ่ง ก่อนที่มันจะกลับหายไปในความมืดของทะเลอีกเช่นเดิม เสียง The Bloop เนี่ยครับเป็นการเตือนให้เราตระหนักถึงความลึกลับของมหาสมุทร แม้ว่าเราเนี่ยจะมีเทคโนโลยีก้าวล้ำหน้าเพียงใดนะฮะ แต่มหาสมุทรก็ยังคงเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความลึกลับและปริศนาอีกมากมาย The Bloop ไม่ใช่เพียงแค่เสียงปริศนา แต่มันเป็นสัญญาณที่บอกกับเราว่ามีความลึกลับอีกมากมายที่มนุษย์ยังไม่รู้ บางทีเสียงนี้อาจจะเป็นคำทักทายจากทะเล หรืออาจจะเป็นเสียงสุดท้ายของบางสิ่งที่เราจะไม่มีโอกาสได้พบเจออีก ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเสียงเนี้ยคืออะไร เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของ The Bloop เรื่องราวของเสียงเสียงหนึ่งนะครับที่ถูกบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูและกดติดตามไว้นะฮะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง episode เจ็ดแล้ว ผมก็อยากจะขอฝาก short video ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่งลองทำ short video ลงไปในช่อง เพราะว่าเอาจริงก็อยากจะลองนำเสนอคอนเทนต์ผ่าน short ดูนะครับว่ามันจะออกมา work ไหม หรือยังไงก็ลองคอมเมนต์สนุกๆ พูดคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ดูแลรักษาสุขภาพ สวัสดีครับ